ร้านทีเอช็อป2017ขอเสนอเครื่องแลกเหรียญแบบที่สามารถรับธนบัตรได้แล้วก็ QR ก็ได้ ครับผมลองทดลองใช้แบบ QR ดูครับว่าเป็นยังไง ครับกดที่หน้าจอนะครับ ลองกด 20 บาทดูครับ สแกนเลยนะครับใช้แอปธนาคารกรุงศรีครับในที่นี้ มีเงินเยอะ
เงินเยอะเงิน
เดี๋ยวดูกันโอ้ยมีอยู่หมื่นกว่าบาทครับไม่เป็นไรครับสแกนเล่นนะครับ สแกนไปเลยครับไม่มีค่าธรรมเนียมเลยนะครับ0 บาทสแกนกี่ครั้งก็ไม่มีค่าธรรมเนียม แต่รหัสไม่บอกนะครับ สแกนผ่านแล้วครับปุ๊บเงินเข้าไปแล้วจากนั้นเครื่องได้รับเงินแล้วครับเครื่องก็จะส่งสัญญาณไปที่ตัวกล่องนะครับว่ามีได้รับเงิน20 บาท ส่งเหรียญออกมา2 เหรียญครับนี่เรียบร้อย20 บาทก็ได้ไหนลอง50 บาทสิลอง50 บาทสิ50 บาทสิเครื่องพอเรากด50 บาทปุ๊บเครื่องก็จะทำการนับถอยหลัง50 วินะครับ ผมเปลี่ยนแอปบ้างผมมีไทยพาณิชย์ ตอนนี้เราก็มีตังค์ครับ
อืมถือว่าแสดงว่าเป็นคนรวยมีหลายแอปมีหลายธนาคาร
แกน ไปเลย50 บาทครับ เงินเยอะเงินเยอะไม่เป็นไร สแกนผ่านทุกแอป50 บาทนะครับไปเลยครับ ยืนยันเรียบร้อยครับผมเงินไปแล้วครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับสักบาทก็ไม่มีนะครับ ทางธนาคารไทยพาณิชย์ของเรามีเอ้าเงินเข้าไปแล้วครับ โอ้โหแรงมากครับเหรียญพุ่งกระเด็นออกมาเลย แต่ในที่นี้เป็นเหรียญโทเค็นนะครับ ต่อไปครับผมจะเอา100 บาทบ้าง เอาแอปธนาคารอะไรดีครับคล่องใจมากเอากรุงไทยเลยครับเอากรุงไทย กรุงไทยเรามีตังค์ครับแต่ว่าเงินเราอาจจะ น้อยกว่าธนาคารอื่นนะครับกดที่สแกนนะครับกรุงไทย
สแกนถ้าสแกนแล้วทีนี้ถ้าสมมติว่า
สแกนจ่ายเงินครับ
อธิบายด้วยว่าเนี่ย
กดถัดไปกดเสร็จสิ้นนะครับ
ตอนเรา
สแกนไปเลยกรุงไทย100 บาท จัดไปครับสแกนกรุงไทย100 บาท ขนาดครับไม่บอกครับเป็นความลับ ปั๊บเงินไปแล้วครับจากกรุงไทยขึ้นไปแล้วราคา100 บาทเดี๋ยวผมขอปิดไว้ก่อน ปั๊บจ่ายเหรียญมารัวๆเลยครับ10 เหรียญ ไม่ยั้งนะครับไม่ยั้งไม่ยั้ง
หรือจะเป็นแบงค์หรือจะเป็นแบงค์เอาแบงค์มาโชว์ดิ
50 บาทเด้อ แบงค์นี้อาจจะเก่านิดนึงฮะแต่เครื่องจะรับหรือไม่รับลองดูครับ เฮ้ยเฮ้ยกินไม่กินกินแล้ว50 บาทจ่ายเหรียญทันทีครับ ไม่ยั้งไม่ยั้ง จ่ายเหรียญทันที เหรียญตกเลยครับ นี่แบงค์ร้อยครับไป1 2 3กินไปแล้วเรียบร้อย ปั๊บกินออกปั๊บไม่มียั้งครับ10 เหรียญผมไม่ดูก็ได้ว่า10 เหรียญนะครับ แม่นยำนะครับเป็นเหรียญโทเค็นหมดเลยครับ จะเหรียญ10ก็ได้นะครับเหรียญ10หรือเหรียญโทเค็นได้หมดครับ